เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาดูไก่นะครับ ไก่ยังไม่หนุ่มนะครับ อันนี้นะครับเป็นไก่ที่ กำลังจะสู้ไก่นะครับ อันนี้ไก่กำลัง สี่เดือนนะครับวัยสี่เดือนต้นๆนะครับสี่เดือนเศษๆนะครับ อันนี้นะครับตัวนี้นะครับ เห็นแข้งบ้างแล้วนะครับ เห็นแข้งบ้างแล้วเมื่อวานนะครับ มีโชว์แข้งโชว์ ลีลานิดหน่อยนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ผม เปิดแบ่งเบาๆนะครับ นี่นะครับ ผม ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่เมื่อวานนะครับรอยชนอยู่ สองศูนย์นะครับ ตัวนี้ สองจุดศูนย์นะครับรอยชนตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นคู่แฝดนะครับ อันนี้นะครับมี เพื่อนๆสอบถามมาบ้างแล้วก็เลยใส่กำไลไว้นะ เป็นแฝดนะครับ เป็นแฝด ตัวนี้จะอยู่ที่สองหนึ่งนะครับ เมื่อวานช่างอยู่สองหนึ่งครับ เมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ผมก็เอาลองไปไปขึ้นแต่ช่างดูเหมือนกันนะครับ อยู่ที่สองหนึ่งฮะสำหรับเบอร์แข้งก็เห็นไปบ้างแล้วนะครับ ก็มีคลิปอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะชมคลิปนะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับสองหนึ่งนะครับ เอาไปปั้นต่อได้นะครับ เอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับ ไปได้อีกเยอะนะครับ ไก่ชุดนี้โครงสร้างดีนะครับ น่าจะ สองหกสองเจ็ดนะครับ น่าจะได้สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นแข้งแล้วนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ขับตัวนี้นะครับ เห็นแข้งแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสองสองนะครับ ตัวนี้ น้ำหนักนะครับรอยชนจะไล่เลี่ยกันนะครับ อยู่ที่สองสองนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่สองสองนะครับ นี่นะครับ หรือเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมก็ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้นะครับดูจากโครงสร้างนะครับ น่าจะไปได้อีก น่าจะไปได้อีกเยอะเหมือนกันนะครับ โครงสร้างไก่ชุดนี้นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ทั้งสามตัวนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ดู ดูกระดูกโครงสร้างนะครับ น่าจะไปได้อีกไกลนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ไก่นะครับ ที่ผมเพิ่งนำเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าจะเอามาทำ พ่อชุดต่อไปนะครับ นี่นะครับ ดูช่วงคอครับ นี่ครับ ดูกระดูกโครงสร้างนะครับ แล้วก็ดูคอนะครับให้ดูนะครับ ดูครับนี่ครับ ดูเกล็ดแข้งนะครับ ผมนี่ นี่นะครับกะว่าเอา ทำพ่อพันธุ์นะครับ หงอนนะครับ เหมือนพญานาคเลยครับหงอนเหมือนพญานาคมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆชมแค่นี้ก่อนนะครับผม